Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. วันนี้เราต้องต้องมีอาวุธ พูดจริงนะ เป้วเป้ว ปังปังปังไม่ถือกระเบิด ทุ่ม
อ่าจำก็ทีละทีทีทีละ
เอ๊ะเลยจะหยิบมานะ
ดี บอดี้
โอ้ยเอ๊ะมาแล้ว
Happy birthday to you โอ้มีไฟมีไฟที่ตาด้วยอ่ะ โอ้โห นี่มันดาบอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ห้ามพูดนะ
อันนี้
ใครใครจะเล่นบ้างเร็วไปทายเร็ว แล้วใครทายถูกจะลูกต่อไป โอเค
เต็มเต็ม
อ่าเอาดินสอไปนะ รถอะไรรถอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
รถไฟค่ะ
รถไฟเหาะโอเค เสร็จแล้วเหรอคะ
ไหนไหนไหนลูกเจว่า
ทายทายเร็วทาย มันคือโถ ใครใครจะทาย
สี่เหลี่ยม
นี่เนี่ยฮะสี่เหลี่ยมเหรอ
สี่เหลี่ยม
นับนับยังไงได้สี่เหลี่ยม
โอ้ยตายแล้ว
มีมีกี่ด้าน มีกี่ด้านเนี่ย
สามด้านสี่
มันคือขนม toast ใช่ไหมคะ พิซซ่า
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
สี่เหลี่ยมใช่ไหม
สี่เหลี่ยมใช่ไหม เติมเต็มไหวไหมลูก เปลี่ยนทฤษฎี
หรือว่ามันคือหมวก
สี่เหลี่ยม
มันคือสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเก่งมากเลย
ว่าถ่ายอินเตอร์คุยกันรู้เรื่อง
เก่งมาก
คนเดียวหลงแล้วเดี๋ยวมันก็นี่แล้ว
โว้ วโว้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 โอ้โหอ่านก่อนเลยนะ เดี๋ยวเละ
วัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไร
แบม
โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะหงายไหมจะหงายไหมจะหงายไหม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหหงายไหมหงายไหม
มันจะหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันมีเพลงด้วยเหรอ
โอ้มีเพลงด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยโอ้ ไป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 เลย
เอา Happy birthday
Day to you
จุดเทียนนี่จุดเทียน
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เย้
อะไรจะหากินนี่
ไม่หั่นเลยตักเลย โอ้ยตัก
ของวันเกิด
นะ
โอ้ โอ้โห โอ้โหจุกจุกเหมือนแตงโมเลย
มือใครสาวสาว
โอ้โห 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 นี่เกมเกมกินจุเลยเนี่ยโอ้โห
ว้ายว้าย
ระวังโดน เด็กเล่นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ
แล้วไปทิ้งน้ำระวังระวัง
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะเสียใจมาก
เป็นรูปอะไร วาดรูปสิ เขียนเขียนเขียนเป็นรูปอะไรดีอ่ะเปลี่ยนมือก็ได้ลูกที่ถนัดมือนั้นก็เปลี่ยนมือนี่ กอไก่ เนี่ยกอไก่กอไก่ นะ ขอไข่
อันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้ดู